Good morning สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เข้ามาหาเห็ดค่ะ วันนี้มาหาเห็ดเจอเห็ดเยอะเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เห็ดหลายหลายพี่น้อง เบิ่งเลยเห็ดอิหยังเกาะเห็ดปวก
เห็ดปลวกเห็ดปลวกค่ะ
เห็ดปวก
นี่ค่ะนี่ค่ะดู
พี่ค่ะพี่น้องดอกจูมค่ะ
ค่ะ
พี่ค่ะ ดอกจูมมัน พี่ค่ะหลายหลาย มันก็น้อยแท้
มีสีหลายก็มีดอกน้อยดอกใหญ่
โอ้มันอันต้องอันก้นเอา
มันต้องกดเอาหรือว่าเอามีดมาสับเอา
โอ้ มัน
แต่สิบอกให้เอาถือลงมานำบ่
ขาแข็ง
ใช่
ขาแข็งมาก
เหนียวเหนียว
นะคะ เก็บเห็ดค่ะพี่น้อง
เห็นบ่ อืม
เก็บเห็ดเพื่อนอุ้ยขายาวมากเลย เพื่อนนะคะ mushroom สวยมาก อยู่ตรงพุ่นนะดอกใหญ่ๆเนาะบ้านบาน
แม่น
ตัวนี้ก็ดอกเล็ก นั่นค่ะ สวยค่ะเพื่อนนะคะ
นี่มันบ่มาก
นี่ค่ะ
ดอกตุ่มย่างอ่อมดู มันดูเงาอ่อน
มาเก็บเห็ดค่ะ เบิ่งค่ะ หลายหลายพุ่นน่ะ มีแต่เห็ด นี่ค่ะ
ต้องเอาขามัน
เก็บเห็ดค่ะพี่น้องเก็บเห็ด เห็ดงามๆพุ่นน่ะ เป็นตาแซ่บเนาะ เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
ซุปหอมจ้ะ
บ่ พุ่นน่ะ
ก็มักแต่ซุปมันเหรอวะบ่ซุปก็บ่มักเพราะมันยาก
พี่น้องพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งในเห็ดพี่นะ เบิ่งในเด้อเห็ด เห็ดจะแม่นหลายคักบ่เคยพ้อเด้นี่จังซี่ โดนๆสิมีเที่ยเด้ค่ะจังซี่ เห็ดนี่พุ่นน่ะดอกตูมนี่โอ้ดอกตูมหลุดหัวหลุดไปแล้ว ดอกตูมหัวหลุดไปแล้ว นี่
ก็มีแต่เกือบว่ามาบ่ทันซุ่มบานก่อนก็เกือบเน่า
ซุมบ่าวก่อนก็เกือบเน่า อุ้ยพี่น่ะ อุ้ยน้ำหนทางพี่น่ะพี่น่ะ เบิ่งพี่น่ะ เบิ่งครับพี่น้อง เห็ด พี่น่ะ หลายหลายค่ะ เห็ดอีหยังซะมันหลายแท้เอ้ย เอาบ่ได้ดอกคันบ่กลเนาะ
แม่น
นี่ค่ะ
เอามีดเลือกเสียมเสียบเสียบเสียบ
เห็ดเด้อค่ะ เบิ่งค่ะ
คือค่ะ
พุ่นน่ะป้าดดอกตูมแม่ป้าดพุ่นน่ะดอกตูมพุ่นน่ะ พุ่นน่ะดอกตูมในป่าไหมค่ะดอกตูม เบิ่งค่ะหน้านี้หน้าเห็ดเราก็มีเห็ด ดอกตูม พุ่นน่ะค่ะดูค่ะดอกตูมมัน เห็ดค่ะเห็ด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  ค่ะแล้วก็มาหาค่ะ นี่ค่ะ กำลังเกิดเลยค่ะนี่นี่ นี่ค่ะ อาหารบ้านเราค่ะพี่น้องเอ๋ย หาอยู่หากินค่ะพี่น้อง
ว่างตั้งไว้ด้วยก่อน ตั้งไว้แล้วก็นั่งเก็บตอน
ก็คือไปเก็บเห็ดได้ป่ะ กองขาสั่นว่าเดี๋ยวขายาวมา กำกะ
แล้วสุดจังแน่นอน
เอา
เก็บเห็ด
นั่งเอาตีนสินเด้อ
เขาลองมานั่งกับตีนสินนะ เอาไหม
นั่งเอาตีนสินนะ
ดูสุดโลด ดูสุดมาเก็บเห็ดโลด
แต่เราตกไปเอาเจ้าเหยียบมันเอเล่มองนี่
บ่เขาตั้งบ่เอามันดอกน้อย
บ่
มันเป็นมันเชื่อ
มาเก็บเห็ดครับพี่น้อง
มันก็ต้องมาเบิ่งอีกเด้อนี่มื้ออื่นทามันนั่นขุดขึ้นมาใหม่แม่
บ่ โอ้เอามีดมันสวะมันจังดีเนาะมันจังบ่ใหญ่เนาะ
เอาเสียมก็ได้แต่ว่าบ่ต้องขุดขึ้นนะแม่
สวะ
งัดแล้วก็ดึงเอาใช่ไหม
บ่ สวะ
ซัวแล้วก็ดึงเอาซัวลงลึกจักหน่อยแล้วก็ดึงเอา จะหมุนเข้าตาไปเด้อลงไปข้างล่างพุ่น
เก็บเห็ดครับพี่น้องเฮ้ย เห็ดปวก เห็ดปวก นี่ค่ะ ตัวน้อยบานๆไม่ต้องเอาเนาะ
เออน้อยๆแล้วก็เอา
น้อยๆบานๆไม่ต้องเอา นี่ค่ะเพิ่งดูค่ะนี่ เออเห็ดเด้อค่ะนี่เห็ด
เลยจะเป็นเชื่อต่อไป
เห็ดนะคะนี่เห็ด อันนี้น้อยๆน้อยๆค่ะน้อยๆ อันนี้อันใหญ่ๆนี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้เน่าแล้ว อันบานๆนี่สิว่ามันเน่าแล้วปะสิเน่าแล้วปะ
บ่ เน่าก็จะเป็นเละๆ โอ้ยฉันต้องม่วนป่าจริงๆเลยเนี่ย ชุดฉันเนี่ย ชุดฉันฉันต้องม่วนป่าจริงๆเหรอ
อุ้ยดอกตุ่มๆเลย อุ้ยหลายๆดอกใหญ่ๆ อุ้ยดอกเบ้อเร่อเลย เราเอาแต่ดอกใหญ่ๆเนาะ ดอกเบ้อเร่อเลยครับพี่น้องเบิ่งค่ะ เต็มเลยค่ะเบิ่งเด้อพี่ นี่ค่ะ เห็ดก็อยู่กับปลาปลาก็อยู่กับเห็ด
หมุนก็แค่อยู่มางาใหม่มันเห็น
เห็ดก็อยู่กับปลาปลาก็อยู่กับเห็ด
นี่ได้เอาไปตัดไม่ใช่กุ้งฝอยแล้วเป็นกุ้งมังกรละ